ก็ดีเหมือนกันนะ ตั้งแต่ฉันกลับมาจากเมืองนอกอะฉันไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย
ดีค่ะงั้นพรุ่งนี้เราไปด้วยกันนะคะ วันนี้กฐินมารายงานแค่นี้ละค่ะขอให้เจ้านอนหลับฝันดีตลอดคืนนะคะ เดินจะเมื่อยเลยกฐินว่าเดี๋ยวเราหาที่นั่งกันดีกว่านะคะ เออแล้วทำไมเจ้าถึงซื้อมือถือใหม่ล่ะคะกฐินเห็นเครื่องเดิมก็ยังดีอยู่เลย
อืมฉันทำเครื่องเดิมหายน่ะ
หายจะหายไปไหนได้คะเจ้าเจ้าก็อยู่แต่ในคุ้มหาดีๆหรือยังคะ
ฉันหาไม่เจอน่ะช่างมันเถอะนะ
อุ๊ย เออ กฐินปวดท้องอะค่ะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนละกันให้งั้นเจ้ารอแป๊บนึงนะคะ
คุณดาครับ
คุณจักร
ผมรอคุณดาอยู่นานแล้วนะครับ
นี่กฐินหลอกฉันมาใช่ไหมคะเนี่ย
อย่าว่ากฐินเลยนะครับ ผมขอร้องกฐินเนี่ยให้พาคุณดามาเอง เอาคุณดา
สวัสดีครับคุณกฐิน
ประหลัดมาได้ยังไงคะ
มาส่งจักรนะครับแต่ว่า รู้ว่ากฐินมาด้วยผมก็เลยอาสาขับรถมาส่งนะครับ กฐินครับรอผมด้วยสิครับ
คุณดาครับ ทำไมต้องหลบหน้าผมด้วยล่ะครับ
ดาไม่ได้หลบค่ะแต่ว่าดาไม่อยากทำให้คุณแม่ไม่สบายใจ
ผมห่วงคุณดานะครับ ได้ยินมาว่าคุณดาถูกคุณโฉมเอ็ดเอาอะ
คุณแม่ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยอารมณ์ไม่ค่อยดี ใครๆก็เข้าหน้าคุณแม่ไม่ติดนะคะตอนนี้
คุณดาอย่าคิดมากสิครับ ยังไงคุณดาคุณโฉมสุรางเนี่ยก็เป็นแม่ลูกกัน อาจจะมีหงุดหงิดกันบ้างนะครับแต่ว่าคงไม่โกรธไม่เกลียดกันหรอก
ไม่เป็นไรละค่ะตาชินละ คงเป็นเพราะว่าดาไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็กมั้งคะ ก็เลยไม่ค่อยสนิทกับคุณแม่เท่าไหร่ ตอนที่ท่านพ่อสิ้นนะคะ คุณแม่ยังสั่งไม่ให้ดากลับจากอังกฤษ มางานศพท่านพ่อด้วยซ้ำไป แต่ถึงยังไงท่านก็เป็นแม่ของดานะคะ และดาก็รักท่านค่ะ ตอนนี้เรามีกันอยู่แค่สองคนเท่านั้นเอง คุณแม่เคยอยากให้ดาไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าดาไปเรียนที่เมืองนอกเสียนาน ก็เลยอยากจะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนท่านที่คุ้มนะคะ
นี่คุณดาเหงาแย่สิครับ ต้องอยู่ในคุ้มที่ลึกลับแล้วก็ห่างไกลผู้คนแบบนั้นน่ะ
ค่ะ ก็เหงาบ้างนะคะ แต่ในคุ้มนะคะ นอกจากจะยังลึกลับแล้วยังมีเรื่องอะไรแปลกๆด้วยล่ะค่ะ
แปลก มันไงนะครับ
ก็ ตรงท้ายคุ้มนะคะ คุณแม่ไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่มย่าม แต่ว่าดาเห็นคุณแม่ชอบเดินเข้าไปตรงนั้นบ่อยๆตอนกลางคืนนะคะ
ตรงท้ายเขามันมีอะไรเหรอครับ เห็นว่าคุณโฉมเนี่ยไม่ชอบใครไปยุ่มย่ามแถวนั้นใช่ไหมครับ
ดาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดาเคยหลงเข้าไปครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนั้นน่ะมีกระท่อมแล้วก็มีผู้หญิงแก่คนหนึ่งอาศัยอยู่นะคะ
ผู้หญิงแก่ เขาเป็นใครเหรอครับ ชื่อว่า Anin Tita หรือเปล่า
ดาเรศ
คุณแม่
สั่งแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำตัวน่าเกลียดแบบนี้แต่แกก็ไม่เคยฟัง
ดาเปล่านะคะคุณแม่
ไม่ต้องมาแก้ตัว
ผมอยากคุณโฉมคุณดาไม่ผิดนะครับ
คุณจัก
นี่คุณโฉม ไม่ต้องทำรุนแรงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
อย่ามายุ่ง
คุณโฉมอยากครับคุณโฉมคุณโฉม
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
เจ้าไม่ได้ทำผิดเลยนะคะกฐินผิดเองกฐินเป็นคนพาเจ้ามาที่นี่เองค่ะ
แกมีความผิดเต็มประตู กลับไปแกต้องโดนลงโทษอีกสาสม มา
ทำไมคุณโฉมต้องโกรธขนาดนี้ด้วยวะเนี่ย
บอกแล้ว ว่าเป็นคนแปลกๆไม่ใช่คนธรรมดา
ผมคุณดาวอะ ไม่รู้จะโดนอะไรบ้าง
นี่ เมื่อกี้ผลักเบาๆก็เด็นไปนู่น ผู้หญิงอะไรวะ แรงเยอะชะมัด
คุณโฉมไม่น่ากลัวเป็นบ้าเลยวะ
คุณแม่ปล่อยดานะคะดาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
มานี่ แอบไปเจอกับผู้ชายที่ฉันสั่งห้ามอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าผิดอีกเหรอ
แต่กระถินเป็นคนจัดการเองเจ้าไม่เกี่ยวเลยนะคะ
งั้นก็ยิ่งแล้วใหญ่โตป่านนี้แล้วยังให้เขาหลอกได้อย่างนี้ต้องโดนทำโทษแกจะได้ฉลาดขึ้นมาบ้างมานี่
คุณผมคะ
ไม่ต้องยุ่งเตรียมตัวรอรับโทษของแกไว้ให้ดีแกโดนหนักแน่ มานี่
คุณแม่ปล่อยดานะคะดาเจ็บนะคะคุณแม่ คุณแม่ปล่อยดานะคะดาเจ็บนะคะคุณแม่
นี่ อยู่ในห้องนี้จนกว่าแกจะสำนึก แล้วจำเอาไว้ด้วยนะว่าถ้าแกขัดคำสั่งฉันอีกครั้งหนึ่งแกจะต้องโดนหนักกว่านี้
คุณแม่ คุณแม่มาทำอะไรอย่างนี้สิคะคุณแม่ คุณแม่ปล่อยดาออกไปสิคะ คุณแม่ทำอะไรอย่างนี้สิคะคุณแม่
และคราวนี้แกจะได้จำได้สักที ว่าอย่ายุ่งกับสินทุกข์ของฉัน
ทำไมคุณแม่ทำอย่างได้อย่างนี้ด้วยคะ คุณแม่คะคุณแม่ คุณแม่ปล่อยดาวออกไปสิคะ คุณแม่ทำอย่างได้อย่างนี้ด้วย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะคุณแม่
ลูก
เตรียมตัวตายได้แล้ว
คุณป้าคงจำผมไม่ได้ผมพงษ์นครหลานของเจ้าย่าศรีลัคนาไงครับ
กระถินและคุณดาคุณดาเป็นไงบ้าง ถูกลงโทษหรือเปล่า
ไม่ ฉันจะขังมันไว้จนกว่าจะพอใจ
เจ้าป้าขังน้องดาไว้งั้นเหรอ